บทที่ สามร้อยเก้าสิบหก เมื่อเผชิญหน้ากับการดูถูกเหยียดหยามของซุนยี่ เจียงเฟิงหัวเราะเยาะตัวเองกบที่อยู่ก้นบ่อจะรู้ความกว้างใหญ่ของโลกได้อย่างไร ครั้งสุดท้ายที่ลูโอยูเฟงไม่ได้รับเลือกให้เป็นหนึ่งในสิบอาจารย์ชั้นยอดแต่เป็นเจียงเฟิงที่ช่วยให้เขาชนะเขาไม่รู้จักแวงเจี้ยนในตอนแรกใครจะรู้จักแวงเจี้ยนบ้าง อาจารย์ใหญ่เจ้าแก๊งรู้สึกประหม่ามากเขากลัวว่าเจียงเฟิงจะไม่รู้จักผู้นำใหญ่ของสำนักการศึกษาเลยถ้าเป็นเช่นนั้นมันจะลำบากมาก ดาวสกาน้องชายของเขาเป็นหัวหน้าที่อยู่เบื้องหลัง ดับเบิลยู ทงชู เค ที วี เขาเพิ่งทำให้เจียงเฟิงขุ่นเคือง หากเจียงเฟิงต้องขอให้เขาแก้ปัญหามันจะเป็นเรื่องยากสำหรับเขา เจียงเฟิงหยิบโทรศัพท์ออกมาโดยตรงพบหมายเลขโทรศัพท์ของแวงเจี้ยนและโทรออกแซงทำเป็นผี ซุนยียิ้มอย่างดูถูกเขารู้ว่า Wang Jian ผู้รับผิดชอบสำนักการศึกษานั้นเข้มงวดและเสียสละมาโดยตลอดและจะไม่มีวันเข้าข้างคนอื่นไม่ต้องพูดถึงคนอย่างเจียงเฟิง เมื่อแวงเจี้ยนซึ่งทำงานอยู่เห็นเจียงเฟิงโทรมาเขาก็ลุกขึ้นทันทีเพื่อรับโทรศัพท์และพูดด้วยรอยยิ้มว่าคุณเจียงสบายดีไหมก้า เมื่อได้ยินเสียงของ Wang Jian ซุนยี่ซึ่งไม่สนใจเจียงเฟิงก็เบิกตากว้างราวกับว่าเขาเห็นผี ผ่านหัวหน้าใหญ่รับสายจากเด็กตรงหน้าเขาจริงๆและเสียงของเขาก็สุภาพมาก จดจำในวินาทีบนโทรศัพท์มือถือเพื่อให้คุณได้อ่านนิยายที่ยอดเยี่ยมนี่เป็นไปได้ยังไงกัน คุณหวังฉันไม่ได้วางแผนที่จะรบกวนคุณวันนี้ฉันมีปัญหาบางอย่างที่นี่ดังนั้นฉันต้องขอให้คุณออกมาข้างหน้าเจียงเฟิงกระพริบตาและพูด แวงเจี้ยนหัวเราะเสียงดัง เมื่อเจียงกำลังพูดถึงเมื่อลูโอยูเฟนกลูโอใช่ไหมการออกไปสอนนั้นขัดต่อระเบียบของโรงเรียนจริงๆมันเป็นความผิดครั้งแรกเราสามารถปล่อยให้อดีตผ่านไปได้ แต่เมื่อลูโอจะต้องถูกเพิกถอนเนื่องจากหนึ่งในสิบอาจารย์ชั้นยอดและต้องมีการทบทวนอย่างลึกซึ้ง ขอบคุณคุณหวัง เจียงเฟิงถอนหายใจด้วยความโล่งอกเจียงเฟิงมาที่นี่เพื่อจัดการกับปัญหาไม่ใช่เพื่อปกป้องลูโอยูเฟง ลูโอยูเฟงละเมิดกฎและควรได้รับการลงโทษและสิ่งหนึ่งก็คือสิ่งหนึ่ง การปรากฏตัวของเจียงเฟิงเป็นเพียงเพื่อรักษางานของลูโอยูเฟง และส่วนที่เหลือก็ทำตามขั้นตอนปกติ มิฉะนั้นคำสั่งจะไม่หยุดชะงักหากเขาบังคับให้เข้าแทรกแซง Wang Jian พูดด้วยรอยยิ้ม ถ้าคุณเจียงว่างขอลายเซ็นฉันด้วยเมื่อเร็วๆนี้ลูกสาวของฉันชอบคุณมาก เท่าที่ Wang Jian กังวลเรื่องแบบนี้ไม่ใช่เรื่องแปลก เนื่องจากเงินเดือนและผลประโยชน์ของครูต่ำมากครูรุ่นเยาว์จึงไม่สามารถแบกรับความยากลำบากนี้ได้และหลายคนรับงานส่วนตัวข้างนอก Wang Jian รู้ดี มันยากกว่าที่จะรุกรานคนอย่างลูโอยูเฟงที่ทำให้หลายคนขุ่นเคืองฉันไม่รู้ว่ามีกี่คนที่ต้องการดึงลูโอยูเฟงลงไปในน้ำโชคดีที่หลัวหยูเฟิงมีลูกเขยที่ดี ไม่เช่นนั้นคราวนี้จะต้องจบลงอย่างแน่นอน วางสาย Jiang Feng มองไปที่ซันอี ตอนนี้โอเคไหม เขาเคยได้ยินมาก่อนว่ากองอี้อิงเก้ลูกสาวคนโตของลูโอยูเฟงแต่งงานกับคนไร้ค่าชื่อ Jiang Feng เมื่อรู้ว่า Jiang Feng เป็นคนโง่ ซุนยี่ไม่ได้มอง Jiang Feng เลยใครจะคาดคิดว่า Jiang Feng รู้จัก Wang Jian หัวหน้าสำนักการศึกษาจริงๆเมื่อคิดถึงวิธีที่เขาสาบานว่าจะฆ่าหลัวยูเฟิงก่อนหน้านี้ และดูที่สถานการณ์ปัจจุบันไม่ต้องพูดถึงว่าหัวใจของซุนยียุ่งเหยิงเพียงใด Jiang Feng พูดอย่างเฉยเมย ก่อนอื่นแม่ยายของฉันลูโอยูเฟงทำอะไรผิดในเรื่องนี้ฉันต้องพูดในสิ่งที่ต้องพูดแต่ฉันคิดว่าผู้กระทำความผิดคนแรกควรได้รับโอกาส ประการที่สองฉันไม่สนใจมากเกินไปโรงเรียนของคุณจะจัดการกับมันในอนาคต อัญญประกาศคู่ อย่างไรก็ตามเมื่อคุณแจ้งให้ฉันทราบว่ามีคนแอบใส่รองเท้าเล็กๆให้แม่ยายของฉันหลัวยูเฟิงอย่าโทษฉัน Jiang Feng ที่หยาบคาย ถ้าไม่ใช่เพราะกองอี้อิงเก Jiang Feng ไม่ต้องการที่จะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้จริงๆ ฮึ่ม หลังจาก Jiang Feng เตือนซุนยี่ก็กระทืบเท้าด้วยความโกรธ เขาทักทายผู้นำโรงเรียนอีกหลายคนและร่วมกันกล่าวโทษลูโอยูเฟงใครจะรู้ว่า Jiang Feng จะออกมากลางคันและทำลายความดีของพวกเขา นอกจากนี้ยังเป็นความผิดของลูโอยูเฟงปากของเขากระตุกมากจนผู้นำเกือบทั้งหมดในโรงเรียนไม่พอใจเขาลูโอยูเฟงอาศัยคุณสมบัติที่ลึกล้ำและประสิทธิภาพการสอนที่ยอดเยี่ยมของเธอไม่ยอมให้ใครหน้าไหนในโรงเรียน บทที่สามร้อยเก้าสิบเจ็ด Jiang Feng พูดไม่ออกเกี่ยวกับเรื่องนี้ ความรักของเขาทำให้ลูโอยูเฟงทำลายลูโอยูเฟง เนื่องจากความรักในความฟุ้งเฟ้อของเธอลูโอยูเฟงจึงเข้มงวดกับการสอนมากส่งผลให้ได้เกรดดีมากในชั้นเรียน มิฉะนั้นเธอจะเสียหน้าหากผลการเรียนไม่ดี เนื่องจากความรักในความฟุ้งเฟ้อในรอบแรก หลัวหยูเฟิงจึงคอยเปรียบเทียบและเธอก็ยิ่งภูมิใจในความสามารถของเธอ ซึ่งทำให้หลายคนขุ่นเคืองใจจริงๆ Jiang Feng มองไปที่ซันอี ฉันจริงจังกับเรื่องนี้ อย่าล้อเล่น แม้ว่า Jiang Feng จะไม่ได้มีความรักต่อลูโอยูเฟงเลยแม้แต่น้อย เพราะลูโอยูเฟงเป็นแม่แท้ๆของกองอี้อิงเก้ Jiang Feng ไม่สามารถยืนดูได้ ตราบใดที่หลู่ยูเฟิงไม่ถูกไล่ออก หลู่ยูเฟิงก็ควรจะรับผลขมอื่นๆทั้งหมดฉันทำผิดและต้องชดใช้ความโง่เขลาของฉัน อย่างไรก็ตาม Jiang Feng ไม่สนใจว่าลูโอยูเฟงจะต้องรับโทษแบบไหนต่อไป ดังนั้นซันอีและคนอื่นๆจึงไม่มีอะไรจะพูดมาก Jiang Feng ใช่ไหมฉันจำคุณได้ ซันอีหันกลับและจากไปด้วยความโกรธ เมื่อมองดูซุนยี่จากไป Jiang Feng มองไปที่เจ้ากัง อาจารย์ใหญ่เจ้าดูเหมือนว่าซุนยี่คนนี้จะไม่พอใจแม่สามีของฉันมาก ด้วยรอยยิ้มที่บูดบึ้ง Jiang Feng สามารถเข้าใจคำพูดของเจ้าแก๊งมีเพียงไม่กี่คนในโลกที่สามารถยืนหยัดในบทบาทของลูโอยูเฟง หลังจากดำเนินการเสร็จสิ้น Jiang Feng ก็พูดกับเจ้าแก๊งว่ายังไม่สายเกินไปให้อาจารย์ใหญ่เจ้าโทรมาแจ้งให้คุณทราบตกลงเจ้าแก๊งไม่ลังเล ในกลุ่มวิลล่าเซนจูรี่เทียงเคงกองดงกูโอมองไปที่วิลล่าสุดหรูด้วยดวงตาที่หมองคล้ำหลัวหยูเฟิงปิดหน้าของเธอและพูดด้วยความโกรธว่าไอ้สารเลวทำไมคุณถึงงุนงงฉันถูกนางสนมไร้ประโยชน์ของ Jiang Feng ทุบตีแบบนี้และคุณไม่ตดเลยเหรอ ไอ้สารเลวรอไอ้สารเลวคนนี้เมื่อลูกแกะกลับมาฉันจะถลกหนังมันอย่างแน่นอนกล้าที่จะเอาชนะเฟิงเฟิงเจ้ากำลังพยายามก่อการกบฏหรือกองดงกูโอ้กล่าวอย่างขุ่นเคือง กองอี้อิงเก้ปลอบโยนแม่ครับคุณเข้าใจ Jiang Feng ผิดหรือเปล่า Jiang Feng หาคนมาทุบตีคุณได้อย่างไร อัญญประกาศคู่ช่างหวานเหลือเกินดวงตาของลูโอยูเฟงขุ่นเคืองอย่างมาก ดูเหมือนว่าเจียงแลนจะเป็นคนพา Jiang Feng มาทำความสะอาดเธอเมื่อเธอกลับถึงบ้านลูโอยูเฟงเกือบจะระเบิดด้วยความโกรธเธอสาปแช่งในตอนแรก จากนั้นเรียกกองดงกูโอเพื่อลงโทษ Jiang Feng อย่างรุนแรง กองอี้อิงเก้ไม่เชื่อว่า Jiang Feng จะหาคนมาจัดการกับลูโอยูเฟงเลยแม่แม่ต้องทำผิดพลาด Jiang Feng ไปดูแลคุณและเขาจะไม่พบคนที่กำหนดเป้าหมายคุณ เป็นเพราะฉันทำอะไรผิดดวงตาของหลัวหยูเฟิงแทบจะลุกเป็นไฟดูเหมือนว่า Jiang Feng จะทำสิ่งต่างๆเพื่อเธอเป็นการเสแสร้งแต่มันเป็นเรื่องจริงที่จะหาคนมาเฆี่ยนเธอ กองดงกูโอก็รำคาญมากเช่นกันฮึมรอให้ขยะนี้กลับมาแล้วดูว่าฉันไม่ทุบหัวเขาเป็นชิ้นๆหรือไม่ ใช่เราต้องเก็บขยะนี้ไม่งั้นมันจะเป็นหายนะจริงๆลูโอยูเฟงกัดฟันและพูดว่าบีบ ในขณะนั้นเองเสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้นลูโอยูเฟงดูตกใจและพูดว่าอาจารย์ใหญ่เจ้าโทรมาอาจารย์ใหญ่เจ้าตอบเร็วกองดงกูโอพูดอย่างเร่งรีบ ลูโอยูเฟงไม่ลังเลอีกต่อไปเธอเชื่อมต่ออย่างรวดเร็วทันทีที่มีการเชื่อมต่อเสียงของเจ้าแก๊งก็ดังขึ้นคุณลูโอหลังจากโรงเรียนมีมติเป็นเอกฉันท์ว่าจะเตือนคุณคุณสามารถมาทำงานได้ตามปกติในภายหลัง ไปทำงานไหมโรงเรียนจะไม่ไล่ออกฉันหลัวหยูเฟิงแทบไม่เชื่อหูตัวเองเจ้าแก๊งลดเสียงลงและพูดว่าขอบคุณคุณลูโอที่คุณมีลูกเขยที่ดีอะไรนะต้องขอบคุณที่ได้ลูกเขยที่ดี เป็นไปได้ไหมว่า Jiang Feng ไปทำสิ่งต่างๆเพื่อตัวเองจริงๆและเขาเข้าใจ Jiang Feng ผิด เมื่อนึกถึงสิ่งนี้หลัวหยูเฟิงก็อ้าปากกว้างและตกตะลึง บทที่สามร้อยเก้าสิบแปดหลังจากวางสายดวงตาของหลัวหยูเฟิงยังคงหม่นหมอง เมื่อเห็นว่ามีบางอย่างผิดปกติกองดงกูโอจึงรีบถามเฟงเฟงเกิดอะไรขึ้น ขยะของ Jiang Feng ทำให้งานของฉันแย่ลงจริงๆลูโอยูเฟงพูดอย่างตกตะลึงกองดงกูโอหน้าซีดด้วยความตกใจอะไรนะ เจ้าขยะนี่มันทำจริงๆเหรอลูโอยูเฟงและกองดงกูโอตะลึงไปครู่หนึ่งทั้งสองคนตกใจมากเป็นไปได้ไหมว่าพวกเขาเข้าใจ Jiang Feng ผิดกองอี้อิงเก้อดไม่ได้ที่จะถอนหายใจด้วยความโล่งอกเธอรู้ว่า Jiang Feng จะไม่หาใครมาจัดการกับแม่ของเธอ คุณเจียงมันจบแล้วเจ้าแก๊งมองไปที่ Jiang Feng หลังจากโทรหา เจียงเฟิงพยักหน้าและพูดว่าขอบคุณสำหรับการทำงานหนักของคุณในอนาคตหากแม่สามีของฉันมีสภาพแย่ๆที่โรงเรียนโปรดทักทายฉันให้ทันเวลาสวัสดีครับคุณเจียงเจ้าแก๊งกล่าวด้วยความเคารพ เจียงเฟิงไม่ต้องการสนใจชีวิตหรือความตายของลูโอยูเฟิงแต่ใครกันที่ทำให้ลูโอยูเฟิงกองอี้อิงเก้เป็นแม่แท้ๆหลังจากออกจากโรงเรียนสีหน้าของเจียงเฟิงก็เย็นชาเขาเห็นว่ารถปอร์เช่เก้าหนึ่งหนึ่งพังและเห็นได้ชัดว่ามันเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น เจียงเฟิงเลิกคิ้วขึ้นและพูดว่าเป็นไปได้ไหมว่าผู้ชายคนนั้นเพิ่งทำตอนนี้ ในขณะนี้เจียงเฟิงอดไม่ได้ที่จะนึกถึงซันอีที่ออกจากห้องทำงานของอาจารย์ใหญ่ด้วยใบหน้าที่มืดมน แน่นอนว่าเป็นไปได้ว่าเป็นเพราะเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่โหดเหี้ยมซึ่งถูกไล่ออกคุณคือเจียงเฟิงใช่ไหมทันใดนั้นเสียงเบาๆก็ดังขึ้นและเด็กสาวคนหนึ่งกำลังเดินไปหาเจียงเฟิง เจียงเฟิงเงยหน้าขึ้นมองหญิงสาวที่กำลังพลีบานเพียงเพื่อเห็นว่าเด็กสาวสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตร สวมแว่นกันแดดผมยาวสีดำปลิวไสวไปตามสายลมยืนอยู่ที่นั่นอย่างสง่างาม เสื้อผ้าของเธอเรียบง่ายสบายๆและเท่ร่างกายท่อนล่างของเธอเป็นกางเกงขาสั้นที่ยาวเลยเข่าขายาวของเธอขาวโวเนียนเรียวยาวน่าดึงดูดส่วนท่อนบนของเธอเป็นเสื้อยืดพิมพ์ลายการ์ตูน เด็กสาวที่กำลังบานสะพรั่งคนนี้สวยอย่างไม่ต้องสงสัยด้วยผิวขาวเนียนตาโตขนตางอนยาวมีออร่าเธอดูถ่อมตัวแต่มีความสามารถและมั่นใจ เจียงเฟิงคิดอยู่ครู่หนึ่งแต่เขาไม่พบรูปลักษณ์ของเด็กสาวคนนี้ในความประทับใจของเขา ดังนั้นเจียงเฟิงจึงถามว่าสวัสดีฉันเจียงเฟิงคุณเป็นใครฉันชื่อเย่เซี่ยงจูน เด็กสาวพูดห้วนห้วนเจียงเฟิงรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยเย่เซี่ยงจูนช่างเป็นชื่อที่โดดเด่นจริงๆไม่สินามสกุลของคุณคือเย่ ความสัมพันธ์ระหว่างเย่ฮงทูนายเก่ากับคุณเป็นอย่างไร เมื่อได้เห็นอารมณ์ที่ไม่ธรรมดาของเด็กสาวเจียงเฟิงบอกได้ในทันทีว่าเธอคนนี้มาจากครอบครัวที่ร่ำรวย ดูเหมือนว่าคุณจะรู้จักปู่ของฉันจริงๆใช่แล้วเย่ฮงทูเป็นปู่ของฉันและเย่เทียนเป็นพ่อของฉันเด็กสาวเย่เซี่ยงจูนพยักหน้า เจียงเฟิงรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยแน่นอนเย่เซี่ยงจูนชื่อดีมากค่อนข้างเหมือนผู้หญิงตั้งแต่วัยเด็กเจียงเฟิงรู้สึกว่าไม่มีชื่อที่สวยงามมากมายยกเว้นกองอี้อิงเก้นี่คือเย่เซี่ยงจูน ผู้หญิงชื่อเดจุนมีเสน่ห์พิเศษจริงๆหยุดนี่ Jiang Feng ให้ฉันถามคุณคุณคือเจ้าชายน้อยแห่งกู่เจิงหรือไม่ ครั้งล่าสุดเจ้าชายน้อยผู้ลึกลับแห่งกู่เจิง ปรมาจารย์ด้านดนตรีระดับโลกคือคุณใช่ไหม เย่เซียงจุนพูดตรงประเด็น หยุดเนื่องจากเขาเป็นคนของเขาเอง Jiang Feng จึงไม่ได้ตั้งใจที่จะปิดบัง ใช่ฉันเองถูกต้องมีปัญหาอะไรหรือเปล่า นั่นสินะฉันเรียนเครื่องดนตรีหลายชนิดตั้งแต่ยังเด็กและฉันต้องการขอคำแนะนำจากคุณนั่นคือเหตุผลที่ฉันมาหาคุณในวันนี้ เย่เซียงจุนพูดตรงประเด็น Jiang Feng ยิ้มอย่างขมขื่น ฉันแค่ล้อเล่นลืมมันไปเถอะ ตอนนี้รถพังแล้ว Jiang Feng จะมีอารมณ์เล่นพิณกับเย่เซียงจูนได้อย่างไร เมื่อถูก Jiang Feng ปฏิเสธอย่างไร้ความปราณีเย่เซี่ยงจูนค่อนข้างโกรธ หึคุณไม่อยากลองเสียงของฉันเหรอบอกฉันสิเสียงของฉันทุ้มมากปู เพิ่งหยิบขวดนอง เอฟ ยู สปริงจากคนขับหลักแล้วจิบ Jiang Feng ที่จิบน้ำก็พ่นน้ำออกมาเมื่อเขาได้ยินสิ่งนี้